อ่ะ ชิงช้าคู่ให้แม่หน่อย อันนี้เรียกว่าอะไรลูกชิงช้าคู่ ชิงช้าคู่6ที่นั่งครับ เรียกว่าไงลูกชิงช้าคู่6ที่นั่งนะ ชิงช้าคู่6ที่นั่งครับแม่ไหนคุณตือยิ้มให้แม่ดูหน่อยส
พูดเลยครับพูดเลยครับ
ิ ฮะไหนแต่เจง่วงนอนเหรอเนี่ย
พูดตามคุณแม่เลย ง่วงนอนเนี่ยออกฤทธิ์เลย
<laughs> ฮะ ฮะง่วงนอนเหรอลูก ฮะ ง่วงหรือเปล่า ไม่ง่วงเหรอไม่ง่วงก็ร่าเริงหน่อยสิฮะช่วยทำงานแม่หน่อย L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  N
อยากให้เรีย
เอ๊ะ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 หล่อมากหล่อมาก
เลือกแก
หล่อมากหล่อมาก อันสีอะไรลูก ชิงช้าตัวนั้นสีอะไรครับสีเขียวนะลูก สีเขียว สีเขียวใช่ไหมลูก
ไม่น่าเลย
<laughs> ไม่น่าเลย
ยาเต็มช้อน เสียท่าคุณแม่ลืม
<laughs> คุณแม่เอี่ยวเลยคุณแม่เซ็งเอี่ยวเลยอ่ะลูกเบอร์เลยลูก <laughs> อะไรไหนไหนโพสหน้าให้แม่หน่อยดิ อ่ะอีกอ่ะอีกอ้าวอึบ จุ่มเฮ้ยหล่อมาก เอ้ หล่อมาก
ยิ้มเหมือน daddy เลยนะ
เหมือนเลยเหมือน daddy ทั้งตัว
เวลายิ้มเหมือนมากเลย
เหมือน daddy ทั้งตัว
เวลายิ้มเหมือนมากเลยแก้มตรงนี้
เหมือน daddy เลยเหมือน daddy เลย
บายแล้วบาย
อ่ะเบื่อยังลูก เบื่อยัง ฮะไม่เบื่อเหรอ ไม่เบื่อเหรอ ไม่เบื่อเหรอครับลูก เบื่อเปล่า ไม่เบื่อเปลี่ยนเป็น ฮะ เปลี่ยนไปนั่งสีแดงบ้างสิลูกเปลี่ยนไปนั่งสีแดงบ้าง คุณป้าครับคุณป้าเอาเด็กไปนั่งสีแดงใหม่
นั่งสีแดงหน่อยครับ
นั่งสีแดงหน่อยสิลูก
สีแดงสวย
สีแดงสวยด้วยนะ โอเค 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 ไหนคุณป้าแกว่งเด็กหน่อยแกว่งให้หน่อยแกว่งให้หน่อย
แหวงไปสีแดง
สีแดงนี่ก็น่ารักมากเลยลูก
ครับ
อี
นี่มานี่มา
เอาแกว่งให้หน่อยเอาแกว่งให้หน่อย
เอาเนี่ย ขี่ไปด้วยกันสู่คู่สีแดง
<laughs>
<laughs> พรีเซนเตอร์จะหลับแล้ว
อ่ะ พรีเซนเตอร์แม่ไม่ไหวแล้วนี่แม่ว่า
คุณแม่น้อยทำผิดสูตรแล้ว
พี่ <laughs> แม่ผิดสูตรเองลูกแม่ขอโทษ อ่ะ อ่ะอ่ะ <laughs> หล่อเว้ย
ขี่เปสีแดงไปด้วยกัน ยิ้มเลยยิ้มน่ารัก
<laughs>
ถ่ายเลยตอนยิ้มน่ารักถ่ายเลย
เอ อ่ะอ่ะอ่ะ
ขี่เป ด้วยกันเปคู่สีแด
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะหล่อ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 
ง
อ้าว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 พอแล้วมั้ง เอาอีกเหรอ
เอาอีกเห็นไหม
อ้าวเอาอีกเอาอีกเอาอีกยิ้ม
หายหลับคาเปเลย
อ้าว ยิ้มหวานให้แม่หน่อย อี
ทำแบบนี้ทำแบบนี้
อี
ทำแบบนี้เลย
อี แหละ อี
ทำแบบนี้
ชูสองนิ้วด้วยสิลูกสองนิ้ว สองนิ้ว โอเคนี่สองนิ้วเป็นอย่างนี้ นี่สองนิ้วเป็นอย่างนี้ สองนิ้วสองนิ้วเป็นไงลูก สองนิ้วเป็นอย่างนี้ โอเค จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
คือแบบนี้
สองนิ้วโอเคโอเคโอเคไหนชูสองนิ้วให้แม่ดูดิ
อันนี้
เออ <laughs> เอาพอแล้วล่ะ พอแล้วล่ะพอละชิงช้าคู่พอละ
ผิดสูตรแม่น้อยทำผิดสูตรเองเนี่ยง่วง
<laughs> โอเคแล้วลูก